สวัสดีครับผมกล้านะครับก็ห่างหายกันไป หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ ทีเด็ดส่องไกลนะครับซึ่งก็วันนี้นะครับมี เรื่องราวนะครับของวงการฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเดิมซึ่งคืนนี้ต่อเนื่องจากคืนเมื่อวานนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันเหมือนเดิมซึ่งมันจะไปเตะกันตอนตีสามนู่นเลยครับก็จะมีกิมมิคเล็กน้อยให้ได้พูดถึงกันในคู่นี้แอสตันวิลล่าพบกับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับก็ คู่นี้ครับมันมีกิมมิคอย่างเดียวคือฝั่งทีมเจ้าบ้านเขาวิลล่าปาร์คนะครับที่จะ เป็นการเปิดบ้านที่วิลล่าปาร์คเนาะของทีมแอสตันวิลล่าสามแต้มเกมนี้หมายถึงการขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นไปหนึ่งวันก็ยังดีนะครับแล้วก็ลุ้นให้คู่ของ ไอ้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเสมอกันนะครับถ้าเกิดจบแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดจบที่ผลเสมอนะสำหรับพรุ่งนี้นะครับที่อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็จะทำให้อาร์เซนอลมีสี่สิบแต้มนะครับส่วน ทางด้านของแอสตันวิลล่ามีสี่สิบเอ็ดซึ่งก็จะเป็นจ่าฝูงยาวหนึ่งสัปดาห์เลยแต่คือช่วงนี้เป็นช่วงของ Boxing Day ก็จะเตะกันแบบทีๆหน่อยดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นั่งจ่าฝูงนานแต่แค่ขึ้นมาอยู่โซนนี้เนี่ยมันก็มีหลายอย่างดีๆที่รออยู่แถมสถิตินะครับหลายทีมที่ เคยเป็นจ่าฝูงในช่วงของ Boxing Day เนี่ยถ้าเกิดยืนระยะได้มองถึงแชมป์ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป้าหมายที่อยากจะได้ของอูไนเอเมรี่ก็คือการเป็นหนึ่งในสี่ทีมเล่น UEFA Champions League หลังจากที่เคยเล่นใน Conference มาแล้วนะครับปีนี้เล่นในยูโรป้าอะไรเงี้ยก็ก็เออก็ว่านไปเนาะอันนี้คืออีกเรื่องนึงเลยครับเหมือนเวสต์แฮมอะไรเงี้ยที่เป็นแชมป์ Conference มาเล่นในยูโรป้าลีกก็ปีนี้วิลล่าเล่น Conference ปีหน้าก็ถ้าเกิดยังคงผลงานอะไรเงี้ยผมว่ายูโรป้าไม่หนีแน่ ดี วี ดี มองถึง UEFA Champions League ได้เลยนะครับอ่ะก็วันนี้สามแต้มผมว่าน่าจะอยู่ที่วิลล่าแหละครับแต่มันจะเป็นการเป็นสามแต้มที่จะใสสะอาดเบอร์ไหนนะครับแฮนดิแคปมัน เหมือนภูเขาเลยอะขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงยิ่งกว่าคลื่นอีกเพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำบ้างขึ้นต่ำลงสูงอะไรเงี้ยคือมันมันไม่เหมือนคลื่นที่มันแบบดึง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 มันขึ้นปี๊ดแล้วก็ลงปุ๊ดอย่างเงี้ยมันก็เดายากนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคืนนี้คิดว่าจะนอนดึกคืนนี้ก็อยู่กับฝั่งวิลล่าเขานะครับอ้าวโอเคก็ ผมเชียร์คนหนึ่งคือโอลิวัตกินส์นะครับเขายิงมาทุกเกมเลยก็เกมนี้เกมรับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยยุ่ยเพราะว่าตัวหลักๆแม่งเจ็บหมดคริสบาแชมนู่นนี่นั่นแม่งเจ็บหมดดังนั้นเนี่ย โอกาสทะลวงได้มีสูงก็ผมว่าวิลล่าน่าจะสามารถสร้างสถิติที่ยอดเยี่ยมได้ในเกมนี้ผมแอบมองถึงโอลิวัตกินแม่งแฮตทริกเลยนะแม่งเป็นไปได้อยู่นะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องราวของบอลไทยที่ มีกระแสล่าสุดถึงการเปลี่ยนแปลงโค้ชที่สโมสรย่านปทุมธานีเขานะครับเป็นฝั่ง ฝั่งรังสิตฝั่งสายคลองนะครับก็เป็น บีจี ปทุมเขามีข่าวคราวเป็นข่าวลือแล้วกันออกมาว่าโค้ชธงธงชัยสุโกกีเนี่ย อาจจะ กระเด็นตกจากตำแหน่งกุนซือนะครับเป็นหนึ่งคนที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงกุนซือเนาะเพราะว่าผลงานไม่ตอบโจทย์ใน เอ เอฟ ซี Champions League ก็แพ้ทุกเกมเลยนะครับแล้วก็มาในลีกเนี่ยยังคงโอเคแหละอันดับยังเป็นจ่าฝูงรองจ่าฝูงบี้กันอยู่แต่ก็อาจจะการทำทีมลำบากหน่อยเจอซูเปอร์สตาร์เยอะเจอนักเตะที่แบบว่า คือมันเป็นเป็นเป็นเชฟอะแล้วเจอวัตถุดิบชั้นดีอะมีไข่ปลาคาเวียร์มีปลาแซลมอนมีโอ้โหทุกอย่างเลยแล้วมันปรุงไม่ถูก ก็อาจจะไม่ถูกจริตคนคนทานหรือว่าอาจจะไม่ถูกจริตคนดูก็ได้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันก็เลยมีกระแสถึงการที่จะดึงโค้ชคนเก่าที่เคยปลดไปกลับมานั่นคือมาโกโตะเทกุระโมรินะครับคือโค้ชเทกุเนี่ยเขามาทำทีมช่วงหนึ่งแล้วครับแล้วก็ผลงานก็อาจจะมีขรุขระบ้างแต่ก็คือพวกโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากได้เขาอยากได้เวลาทำงานนานๆแต่พอเจอทีมยักษ์ใหญ่ที่ช่วงเวลาการทำงานมันสั้นเนี่ยมันก็อาจจะกดดันหน่อยนะครับตอนอยู่กับชลบุรีเนี่ยโอเค ชลบุรีมีโครงสร้างอยู่แล้วครับแต่ตัวเขาเด็กเข้ามาใส่เติมความเป็นญี่ปุ่นไปสุดท้ายเด็กๆก็อาจจะไม่คุ้นชินพอเกมล่าสุดเจอ บี จี เป็นเวอร์ชั่นของโค้ชเฮงเนี่ยโคตรดีเลยเล่นอะไรแตกต่างกันเยอะเลยนะครับก็อาจจะต้องใช้พลังเรื่องของความเป็นชลบุรี เอฟ ซี เยอะหน่อยในการที่กลับมาแต่โค้ชเคสของเทกุเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ครับว่าเขาจะกลับมา คุม บี จี จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นอีกกระแสหนึ่งครับเขาอาจจะไม่ได้คุม บี จี แต่อาจจะไปคุมเมืองทองอ้าวก็มีข่าวออกมาสอง สองทางเนาะแต่ในแง่ของเมืองทองต้องดูว่าคนทำทีมตอนนี้คือมิลอสโจซิช กับเอ่อใครวะโค้ชไทยอุทัยบุญเบาะเขาจะยังคงได้ทำงานต่อไปหรือเปล่าหรือ บี จี เออทางเมืองทองเองจะมีตังจ้างเทกุไหมอันนี้ไม่รู้นะครับอ่ะก็เป็นข่าวคราวที่ออกมาแล้วกันเนาะกับการเป็นเก้าอี้ดนตรีในฟุตบอลไทยลีกผมเชื่อว่า บทช่วงนี้ไปครับเป็นช่วงโปรแกรมทีมชาติประมาณเกือบเดือนตั้งแต่อุ่นเครื่องญี่ปุ่นต่อเนื่องกาตาร์เนี่ย จะมีเก้าอี้ดนตรีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าทีมยังพอมีเวลาในการเตรียมทีมอยู่ครึ่งเดือนก่อนจะสู้ศึกต่อในเลกสองดังนั้นเนี่ย เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ครับในช่วงเวลาที่ฟุตบอลไทยมันซบเซาแบบนี้ก็ผลการแข่งขันมันก็เป็นที่ต้องการของบรรดาบอร์ดบริหารเพื่อนำไปต่อรองเรื่องของงบประมาณสปอนเซอร์ต่างๆนานานะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็ฝากด้วยฮะพรุ่งนี้มีเยอะเลยอาร์เซนอลลิเวอร์พูลโอ้โหพรุ่งนี้โปรแกรมเพียบนะครับเดี๋ยวจะมาฝากกันพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็มีบอลไทยนะมี หลายคู่เลยเดี๋ยวมาฝากกันต่อวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ผมสวัสดีครับ ขอให้เที่ยว ช่วงคริสต์มาสอย่างมีความสุขนะครับ ผมไม่เที่ยวทำงานสัตว์ ทุกทีมเลยอะแม่งโปรแกรมเต็มหมดเลยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าการฝึกซ้อมจะออกมาเห็นอย่างไรจะได้เห็นไหมว่า ระบบการเล่นของอีอีมันถูกเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงหรือเปล่าหรือว่าไปเตะตามโปรแกรมเฉยๆนะครับอ่ะประมาณนี้สิบนาทีกว่าเอาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยโอกาสหน้าว่ากันใหม่ผิดพลาดประการใดขออภัยครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ